คือจริงๆโดยส่วนตัวเนื้อแท้ขวัญเนี่ยขวัญเป็นคนไม่ได้สนใจการเมืองมาแต่ไหนแต่ไรแต่ว่างานบังคับให้ต้องทำกับมันมาเป็น10
อืม
ปีนะคะ
ครับ
ขวัญจะชวนพี่กิติเข้าสู่โหมดการเมือง
อืม
<laughs> ก็คือตอนนี้ขวัญรู้สึกว่า
เราจะคุยการเมืองไปเพื่ออะไรบางทีเราก็รู้สึกว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็น
ฮะ
อุดมการณ์ความเชื่อของใครของมันนะบางทีเราคุย
อืม
คนมันทะเลาะกันเพราะการเมืองในวงไลน์ในอะไรพวกนี้ในกลุ่มไลน์เนี่ยเพราะว่ามันไม่เข้าใจ <chuckles> ไม่เข้าใจข้อเท็จจริงอันนี้ไม่ได้ไปเถียงกันจนเอาคนกระเด็นออกจากกลุ่มไลน์ด่ากันทุกตัวบอกมันไม่เข้าใจว่าเฮ้ยการเมืองเป็นเรื่องของคุณกับผมเท่ากัน มันเป็นเรื่องของผมเชื่อของผมแบบนี้คุณเชื่อของคุณก็เชื่อของคุณอย่าไปด่ากัน
อืม
อย่าไปทะเลาะกันเพราะ คุณจะเชื่อคุณก็คุณไปเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์คุณก็เป็นไปเพราะคุณชอบคุณเชื่ออุดมการณ์ผมอยู่แบบนี้ผมก็อยู่ของผมแต่บางทีไม่เข้าใจมันจะเถียงให้ชนะกันน่ะมันจะเฮ้ยมึงอย่างนี้ไม่ได้กูฆ่ามึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราพูดเรื่องการเมืองเราก็ต้อง ทำความเข้าใจและตกลงอันนี้ไปก่อนว่า ผมพูดก็เป็นเชื่อของผมคนเดียวนะ ผมไม่ได้ดึงผมไม่ไปพูดเพื่อโน้มน้าวให้คุณมาเชื่อแบบผม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ที่พี่กิติพูดอะค่ะคือ เอาแค่ในช่วง20ปีนี้ก็ได้หรือจะนับตั้งแต่ประมาณสัก48
อืม
49มาถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วแบบ สังคมไทยอะได้แบบฝึกหัดเยอะเนาะพี่กิติขวัญว่าเราได้แบบฝึกหัดที่จะผ่านแบบจุดที่มันต้องเถียงกันถกกันมองเห็นว่ามีคนคิดไม่เหมือนเรามากน้อยแค่ไหนแล้วคนเหล่านั้นก็จะยังคงอยู่และเราก็ยังคงอยู่เช่นเดียวกันคือแต่แปลกมากสำหรับขวัญนะขวัญรู้สึกว่าในช่วงสักแบบตั้งแต่48
อืม ครับ
49มาจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันอะแบบฝึกหัดที่เราผ่านมาเยอะเหมือนไม่ได้พาเราไปไหนเลยอะพี่ <laughs> เหมือนแบบไม่ได้ทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้นเลยว่าอะไรมันเป็นยังไง
อืม คือพี่เคย พูดกับคนใกล้ชิดกับน้องๆหรือเพื่อนฝูงที่สนิทกันเวลาถกกันเรื่องการเมืองเนี่ยนะ หลังปฏิวัติปี49เนี่ยพี่พูดตั้งแต่ปี49ประมาณ50 51อะนะ ที่คุณทักษิณถูกปฏิวัติเนี่ย พี่พูดเลยว่า เหตุการณ์บ้านเมืองหรือสถานการณ์สังคมเนี่ย จะไม่เป็นธรรมชาติ ไปอีกนานแน่นอน
อืม
ซึ่ง ผ่านมาเนี่ยจริง100%พิสูจน์ว่าพี่มองไม่ผิดเลย เพราะว่า มันคือมันไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติ ของระบบการเมืองที่ควรจะเป็น พอมีรัฐบาลมีเลือกตั้งคุณมาปฏิวัติพอปฏิวัติมันก็จะการปฏิวัติเนี่ยหมายถึงว่ามัน
อืม
ระบบปกติมันถูก บิดเบือนนะมันถูก บางส่วนก็ถูกฟรีซไว้บางส่วนก็ถูกเปลี่ยนแปลงบางส่วนก็อะไรเงี้ย คราวนี้มันก็จะมีฝ่ายกดกับฝ่ายที่ถูกกดเนี่ยมันก็จะ clash กันสู้กันมาเรื่อยๆ สังเกตว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็จะมีต่อเป็นรัฐบาลหนึ่งก็จะมีกลุ่มคือมันไม่ได้เป็นฝ่ายค้านกับรัฐบาลแบบธรรมชาติ มันจะเป็นมันจะเหนือกว่านั้นมันจะเป็นความขัดแย้งที่เหนือกว่านั้น ขัดกันเรื่อยมาดูดิจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก่อน จะเลือกตั้งคุณพิธาอยู่เนี่ยมันก็ยังแบบนี้ก็ยังแคลชกันมาจนกระทั่งเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการเมืองไม่ปกติ
อืม
ที่ขวัญบอกว่ามันมองแล้วเหมือนไม่ไปไหนเนี่ย มันก็เลยไม่ไปไหนอย่างนั้นจริงๆก็เหมือนกับตอนรสช.ปี34อะไร35เหมือนกัน คือเรามีพฤษภามันก็เนี่ยผ่านมามีคุณชาติชายถูกปฏิวัติ มันก็จะสภาพคล้ายๆเนี่ยมาสักพักพอจะเริ่มตั้งต้นตั้งไข่ได้ ก็จะมีปัญหา ทำให้ กลไกมันไม่ไปปกติคนมันไม่ใจเย็นพอที่จะให้ระบบมันเดินไป เห็นไหมครับ
อืม
มันก็เลยเนี่ยมันก็กลับสู่ของเก่าทุกวันนี้ก็เลยเราก็ยังเห็นการเมืองซึ่งไม่ได้เป็นการเมืองซึ่งเป็นการเมืองใหม่อะไร เป็นการเมือง เดิมๆ
อืมพี่กิติว่า มันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบหรือปัจจัยอะไรเป็นตัวใหม่ที่เข้ามาไล่ของเดิมออกไปคะ
มันภาษาที่เขาเรียกก็คือว่ามันต้องมี political will นะมันพูดกันเยอะในทางรัฐศาสตร์คือว่ามันมีความต้องการมีเจตจำนงทางการเมืองซึ่งถ้าเราพูดถึงแบบการเมืองระบบเลือกตั้งคืออะไรก็คือจากผลการเลือกตั้งซึ่งมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ชัดเจนเป็น
อืม
คล้ายๆกับถ้ามันใกล้เคียงหน่อยก็คือตอนไทยรักไทยชนะเลือกตั้ง อันนั้นเราเห็นคล้ายๆกับว่าโอ้มันใหม่จริงๆคุณทักษิณชนะแบบ
อืมอืม
เรียกว่าถล่มทลายอ่ะ มันก็จะว่าเป็นฉันทามติส่วนหนึ่งของสังคมว่าอยากจะเห็นการเมือง วิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองเป็นลักษณะแบบนี้แต่บางคนบอกเฮ้ยไม่ใช่นี่มึงเป็นเผด็จการนี่หว่าเอาคนหมู่มากมาจะสร้างเผด็จการอ้าว ก็ระบบของเราก็เลือกตั้งขอให้เป็นพรรคเดียวมันก็ควรจะต้องถูกรันไปโดยพรรคเดียวไม่ใช่ว่าคุณเขาเลือกตั้งมาเยอะคุณบอกเขาเป็นเผด็จการ มันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับแต่ว่าเนี่ยมันต้องการจะเปลี่ยนแปลงมันต้องส่งอย่างนั้นเลือกตั้งครั้งต่อไปสมมติว่าเฮ้ยสังคมบอกว่าเฮ้ย
อืม
รัฐบาลแบบเดิมไม่ไหวว่ามันเลือกเป็นเบี้ยหัวแตกมาพรรคละ20-30มารวมกันก็ไม่สามารถที่ขับเคลื่อนอะไรใหญ่ๆได้ มาก็เกรงใจกันนายกก็ไม่มีอำนาจที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ แค่คนเห็นอย่างนี้เขาคนก็อาจจะเทให้เฮ้ย อยากให้แนวนี้ชนะไม่ว่าใครก็ตามนะ ก็เทกันเลือกนะ โดยที่ไม่ได้สนใจหรอกว่าคนสมัครคนนี้เป็นญาติตัวเองหรือเปล่าเป็น
อืม
หัวคะแนนที่เคยสนับสนุนกันมาเรื่องสมมตินะครับอันเนี้ยมันจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ย รัฐบาลก็ได้ฉันทามติมานะคนอยากต้องการให้เขาเปลี่ยนแปลงอันนี้ มันถึงจะขับเคลื่อน ทำอะไรที่มันยากๆปัญหาคอร์รัปชัน ซึ่งมันโอ้โหกัดกินสังคมไทยมายาวนานรัฐบาลไหนก็ไม่ทำในเชิงต่อ ความจริงรัฐบาลที่ทำได้ง่ายที่สุดคือรัฐบาลปฏิวัติแต่ก็ไม่ได้ทำใช่ไหมครับเพราะว่าคุณมีอำนาจเด็ดขาดคุณทำคุณจะจับใครคุณจะตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบทรัพย์สินใครคุณทำไปสิเพราะคุณเป็นปฏิวัติอ่ะ ก็ไม่ได้ทำแล้วก็ มันไม่ได้มีอะไรที่มัน ทำใหญ่ๆแบบนั้นอ่ะมันก็เลยไม่เห็นเราหวังว่าถ้า มันมีพลังของสังคมใหญ่ๆอย่างนั้นเนี่ยมากผลักดันให้ มันเกิดการเปลี่ยนแปลง รัฐบาลที่มัน ขับเคลื่อนอะไรที่มันเป็นการพัฒนาใหญ่ๆมันถึงจะทำได้ครับ
พี่กิติคะช่วงท้ายๆแล้วค่ะช่วงท้ายๆก็จะเป็นการเมืองค่ะพี่ <laughs> ก็คือพี่ คนจะตั้งข้อสังเกตกับบทบาทคุณทักษิณค่อนข้างเยอะซึ่งเมื่อสักครู่นี้พี่กิติก็พูดเหมือนกันบอกว่าจริงๆแล้ว เราจะพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งหรือแบบการแสดงออกของแบบระบอบที่เราอยู่ประชาธิปไตยเนี่ยนะคะคือของไทยรักไทยเป็นบทเรียนที่ดีมากแต่แน่นอนเราก็ต้องยอมรับว่าบทเรียนที่มันมาในช่วงไทยรักไทยมันก็เจอหลายบทเรียนมากนะคะสำหรับสังคมไทยทีนี้พอจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้พี่กิติคิดว่านะตอนนี้ค่ะ คุณทักษิณพรรคเพื่อไทยหรือการข้ามขั้วก็แล้วแต่แล้วก็รวมถึงอาจจะกำลังจะเกิดขึ้นก็คือการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยไอ้2 3 4อย่างที่ว่านี้เนี่ยค่ะพี่กิติมองหรือว่าวิเคราะห์การเมืองยังไงคะเอาสักแค่ปีนี้หรือว่า หมดวาระ รัฐบาลก็ได้ค่ะ
มันวิเคราะห์คืออย่างนี้คือคุณต้องเข้าใจว่าคุณทักษิณกลับมาในรอบนี้มันก็ไม่ได้เป็นการกลับมาเป็นคุณทักษิณเหมือนปกตินะครับเพราะว่า คือถ้าคุณทักษิณ ไม่ได้ถือว่าไม่ได้โดนคดีนะครับเรามองอีก scenario หนึ่งเลยนะคือหมายถึงว่าคุณทักษิณ พ้นมลทินทุกอย่างแล้วก็ยังแข็งแรงดีทุกอย่าง แล้วก็พรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่ในสภาพแบบนี้ พี่คิดว่าคุณทักษิณก็จะมีบทบาทที่หรือ จะทำให้รัฐบาลมันเปลี่ยนไป มากกว่าปัจจุบันนี้ค่อนข้างเยอะแต่เนื่องจากตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณเข้ามาก็ด้วยในเข้าใจว่ามีเงื่อนไขต่างๆอยู่เต็มไปหมดแล้วก็โดยเงื่อนไขส่วนตัวก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วพรรคเพื่อไทยก็เราเห็นชัดเจน นายกคุณเศรษฐานี่จริงๆแล้วเป็นคนที่สมัยที่แกยังไม่เป็นนายกเนี่ยผมพี่ก็คุ้นเคยกับแกก็ อ่านใจวิธีคิดส่วนตัวอะไรเนี่ยไม่ได้เป็นแบบที่เป็นนายกใช่ไหมครับสมัยที่เป็นผู้นำทางธุรกิจหรือ การแสดงความเห็นในเชิงสังคมอะไรต่างๆไม่ได้เป็นแบบปัจจุบันเพราะว่าเป็นนายกเนี่ยมันมีเงื่อนไข มีกรอบอะไรเยอะหมดจนเราขาด ความเป็นตัวของตัวเองในนามคุณเศรษฐาทวีสินไปเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้น คุณทักษิณมาเนี่ย คุณทักษิณจะระวังตัวมาก คงไม่ได้มีอะไรที่จะมา มีบทบาทข้างนอกอะไรมากมายพี่มองอย่างนั้นนะก็คงจะอยู่แบบให้มี ในชีวิตบั้นปลายนี่อย่างมีความสุขอย่างสงบไปก็คงไม่ได้มาโลดแล่น แน่นอนคนข้างนอกก็คงอยากจะไป ช่วยไปหาไปดึงแต่ว่า บทบาททางความคิดต่อพรรคก็มีแน่นอนก็ยังมีอยู่สูงแต่ว่าในเชิงที่จะให้มาเป็นอะไรในข้างนอกเนี่ยพี่คิดว่าไม่น่าที่จะมีอะไรเหมือนเดิมแล้วเพราะว่ามันมีเงื่อนไขอื่นเต็มไปหมดแล้วก็ รัฐบาลปัจจุบันนี้อย่างที่ว่ามันข้ามขั้วมา พอข้ามขั้วมาก็ การบริหารจัดการภายในรัฐบาลลักษณะแบบนี้มันทำอะไรไม่ได้มากอยู่แล้ว น่าเสียดายถึงว่าน่าเสียดาย
อืม
บางทีเรา อยากจะเห็นนะว่า ถ้าเพื่อไทยอยู่ก้าวไกลเนี่ย มาถึงวันรัฐบาลจะเป็นยังไงวะหมายถึงว่าในเชิงการบริหารจัดการนะเป็นแต่ว่า
ค่ะ
มันความจริงเป็นไปไม่ได้เพียงแต่ว่า พอเราเห็นรัฐบาลแบบนี้เพื่อไทยมาอยู่กับพวกขั้วเดิมมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยบางทีเราเสียดายโอกาสว่าเขาก็คงอยากทำอะไรหลายอย่าง แต่มันทำไม่ได้เพราะโดยเงื่อนไข สารพัดข้อจำกัด
พี่กิติเห็นคุณ
การเมืองก็ มันเลยก็เลยยังไม่ได้เห็นมิติใหม่ๆรัฐบาลก็ไม่กล้าขับเคลื่อนอะไรใหม่ๆเพราะมันขับเคลื่อนยาก ในสภาพแบบนี้ครับ
อืม พี่กิติเห็นคุณทักษิณและไทยรักไทยมาตั้งแต่ต้นนะคะแล้วก็เห็นจนกระทั่งโดนยุบพรรคเขามาเป็นพลังประชาชนคุณสมัครคุณสมชายใช่ไหมคะคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็โดนยุบแล้วก็โดนคือมารุมมาตุ้มอะค่ะจนสุดท้ายมาเป็นเพื่อไทยแล้วก็ปัจจุบันคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศจนกระทั่งกลับมาคุณอุ๊งอิ๊งลูกสาวคุณทักษิณขึ้นเป็น
อืม อืม
หัวหน้าพรรคแล้วก็คุณเศรษฐาเป็นนายกคือไอ้ต่างๆเหล่านี้รอยต่อต่างๆเหล่านี้ค่ะคือพี่กิติมองว่า
หัวหน้าพรรค ครับ
พรรคเพื่อไทย กับพรรคไทยรักไทย ยังเป็นพรรคที่ต่อเนื่องกันมาไหมคุณทักษิณที่เคยเห็นตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงตอนนี้ยังเป็นมาแต่ไหนแต่ไรไหมหรือเขาเปลี่ยนไปมันมีข้อถกเถียงนะคะเช่นเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วกับอีกแบบนึงก็คือเขาเปลี่ยนนี่
ไม่เปลี่ยน ไม่เป็นแบบนี้ เขาเปลี่ยน
เชิญค่ะ
ไม่เป็นอย่างนี้ก็ต้นแน่นอน ตอนไทยรักไทยนี่ห้าวเลยใช่ไหมครับห้าวจนกระทั่งถูกปฏิวัติอ่ะ คือเขาคุณทักษิณก็ไม่ได้คิดแบบนี้แต่ว่าอย่างที่ว่าพอสู้ไปมันเหนื่อย
ค่ะ
ก็คงจะสรุปบทเรียนอะไรพอสมควรคือพรรคเพื่อไทยตอนนี้ไม่ได้เป็นพรรคไม่ได้เป็นเพื่อไทยเหมือนเดิมนะครับ เราอ่านง่ายๆเลยไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแน่นอนในเชิงจิตวิญญาณในเชิง อะไรอุดมการณ์ของพรรคเนี่ยมัน ไม่ต้องย้อนไปไกล ย้อนไปก่อนเลือกตั้งเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้เป็นทรงนี้ เพราะฉะนั้นโอเคในแง่ของ <laughs> ตัวบุคคลในแง่ของอย่างที่พวกฝ่ายค้าน ชอบกันแน่กันแหนเขาพรรคชินวัตรเนี่ย แน่นอนไอ้ตรงเนี้ยเขายังอยู่เหมือนเดิม คนก็จะบอกเอ้ยยังไงก็เป็นพรรคของพวกชินวัตรใช่ไหมครับแต่ว่า จริงๆจิตวิญญาณของเขาไม่ใช่ เพราะว่าเพื่อไทยคือถ้าใช่เนี่ย เขาไม่ข้ามขั้ว
อืม
เนี่ยพี่สรุปของพี่อย่างนี้เลยว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยยังเป็นพรรคที่เป็นเหมือนไทยรักไทย หรือแม้กระทั่งพลังประชาชน อะไรมาเนี่ย เขาจะต้องยืนหยัด สู้ อยู่กับก้าวไกลยอมเป็นแม้กระทั่งฝ่ายค้านเขาต้องคิดอย่างนี้ ใช่ไหมครับอยู่เลือกตั้งนายก3รอบก็เลือกไปสิ
อืม
สมมติอย่างนี้นะครับเขาต้องไปทรงนี้ถ้าเขายังเป็นอุดมการณ์แบบเดิมนะ แต่ว่านี่ เขาเปลี่ยน พี่ว่าพรรคเพื่อไทยก็
อืม
เปลี่ยนในเชิงจุดยืนอุดมการณ์บางส่วนซึ่งอาจจะซอฟต์ลงหรืออาจจะ แต่ที่ว่ามีมันไม่เหตุการณ์ไม่ปกติ มันก็เลยเป็นแบบนี้มันไม่ใช่คือการเมืองยังไม่เข้ารูปเข้ารอยปกตินะในปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ว่าเป็นแบบว่าเรามีเลือกตั้งปกติเลือกตั้งมานายกได้เป็นนายกใครชนะมาเป็นนายกบริหารประเทศกันไป4
อืม
ปีไม่ดีก็คนใหม่ขึ้นมาบางทีสังคมเรา มันใจร้อนเกินไปที่จะให้ระบบมันรันไปอย่างนั้นก็เหมือนกับตอนคุณทักษิณเนี่ย เป็นนายกมา4 ปีเลือกตั้งใหม่ชนะถล่มทลายมากกว่าเก่าอีก คนไปหาว่าเฮ้ยมีอำนาจมากกว่าเก่าหาประโยชน์จากตัวเองเหรอวะผู้ปฏิวัติตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินได้รวยยึดอะไรเงี้ยคุณก็ต้องให้มันรันไปจนกระทั่งเขาผิดถ้าเขาผิดเนี่ยประชาชนไม่เลือกเขา ถ้าเขาโกงก็ต้องมีคนไปร้องปปชปปงตรวจสอบปกติไอ้นั้นน่ะไม่บ้านเมืองจะไม่วุ่น
อืม
คือต้องใจเย็นที่จะให้ระบบปกติมันตรวจสอบ มันรันของมันไป แต่ว่าถ้าคิดว่าเอ้ยไม่ได้เว้ยเอาทหารปฏิวัติดีกว่า
อืม
แล้วก็เอานี้แหละ ทางลัด พอคนมีคนกระทำมีคนถูกกระทำมันก็มีสองพวก มันก็จะอยู่อย่างนี้ มันไม่ปกติเพราะนั้นทำยังไงเราจะให้
อืม
การเมืองเราเข้าสู่ปกติเร็วที่สุด ทุกคนยอมรับกติกาแบบประเทศที่เขาเจริญแล้วที่สุดเร็วที่สุดให้มันรันของมันไป อยู่กันด้วยระบบจริงๆอย่างนั้น เราถึงจะได้เห็นว่าเราจะไม่คุยการเมืองกันคือประเทศที่เขา เสถียรแล้วเนี่ยไม่มีคนมาตั้งวง ไม่มีพิธีกรอย่างขวัญมาชวนพี่คุยการเมืองเราไปประเทศสแกนดิเนเวียไม่มีรายการโทรทัศน์มาคุยการเมืองไม่มีหรอก เขาคุยกันเรื่องอื่นๆเรื่องเฮ้ยเราจะยังไงสร้างเทคโนโลยีจะคือมันเป็นอย่างนั้นไม่มีใครมาพูดเรื่องการเมือง เมื่อไหร่เราพูดการเมืองอยู่ว่าเราไม่ปกติ
<laughs> พี่กิตติคะสองคำถามสุดท้ายค่ะสองคำถามสุดท้ายคำถามแรกก็คือว่า พี่กิตติเป็นคนหนึ่งด้วยไหมคะที่เชื่อว่าคงจะ ยุบพรรคก้าวไกลแน่ๆอันนี้เป็นคำถามย่อยก่อน
ไม่ คือพี่เนี่ยนะ เคยเชื่อว่า คือพี่เคยเชื่อมาตลอดว่า เขาจะไม่กล้าทำอะไรกับพรรคก้าวไกล ยุคตั้งแต่เรื่องแรกๆตั้งแต่เรื่องคุณพิธาเรื่องอะไรมาเลยนะบอกเฮ้ย สังคมมันเขาชนะมาขนาดนี้นะมีอะไรขนาดนี้มันจะมากล้าเล่นขนาดนี้เหรอแต่ว่าเขาก็มีคนเขาก็ถูกโน่นนี่มาเป็นบางเรื่อง แต่ณขณะนี้พี่ก็ยังพยายามเชื่อแบบ ที่อาจารย์สุขุมใช้คำว่ายอมหน้าแตก ก็ยังไม่อยากจะคิดว่าเขาจะถูก จะมีคนมากล้ายุบพรรคเขา
คำถามรองสุดท้ายก็คือขวัญจะถามว่าพี่กิตติคิดว่าในการเลือกตั้งครั้งถัดไปอะค่ะมันจะเกิดสถานการณ์แบบไหนคือไม่ว่าจะยุบหรือไม่ยุบก้าวไกลก็แล้วแต่มันจะมีเชื้อของพรรคนี้แหละตั้งแต่อนาคตใหม่แล้วก็จะเป็นพรรคใหม่ไปต่อแล้วคนจะเลือกเพื่อตบหน้าอำนาจคนจะเลือกเพื่อยันสิ่งที่ตัวเองเคยเลือกในครั้งที่ผ่านมาอาจจะมากกว่าเดิม แลนสไลด์อาจจะมาเกิดกับพรรคใหม่นี้ก็ได้หรือพี่กิติคิดว่าจะเป็นอีกแบบคือในระหว่างนี้ก่อนจะถึงการเลือกตั้งคือโอ้โหน่าจะไฟแลบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นเห็นไหมมันแสดงออกมาแล้วว่าจริงๆแล้วมีเจตนาอะไรเห็นเป้าหมายหรือเปล่าดูวิธีการดูการกระทำดูพฤติการสิคือมันแยกสองทางแล้วกว่าจะไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าพี่กิติคิดว่ามันจะเป็นแบบไหนและมันจะส่งผลการเลือกตั้งครั้งหน้ายังไงคะ
น่าคิดว่าคนน่าจะเลือกก้าวไกลมาก
อ
มากืเท่าเดิมหรืออาจจะมากกว่าเดิมนะ
ม
ซึ่งแต่โอเคขึ้นอยู่กับผลงานรัฐบาลอันนี้ด้วยแต่ว่า
อืม
มัน คิดว่าคนที่เคยเลือกก้าวไกลไม่สวิช เลือกคราวหน้านะแต่คนที่เคยเลือกเนี่ยอาจจะเลือกเหมือนเดิมอยู่บ้างเช่นถ้าเคยชอบพรรคเพื่อไทยอาจจะเลือกเพื่อไทยอยู่แต่ว่าคนที่เลือกก้าวไกลครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม
ไม่น่าจะสวิชไปเลือกพรรคอื่น ซึ่งถ้าไม่สวิชเนี่ยแปลว่าเขายังจะไปได้เสียงข้างมากอยู่
อืม
หมายว่าไม่เขายังจะเป็นที่หนึ่งอยู่ แต่จะไม่ถึงกับแลนด์สไลด์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมว่ามันจะมี New Voter เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก New Voter ไม่น่าจะไปเลือกพวกพรรคเดิมๆ
อืม
เขาก็น่าจะเลือกกลุ่มที่เป็น ถ้าไม่ใช่ก้าวไกลก็คือเขาอาจจะเลือกกลุ่มอย่างนี้ สายแบบอย่างนี้
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
เด็กรุ่นใหม่ ไม่น่าจะเลือก พรรคการเมืองเดิมๆเราเชื่ออย่างนี้ เราเชื่ออย่างนี้